การไลฟ์สดถ่ายทอดสดครับการแข่งขัน Snooker 6 แดงชิงแชมป์สโมสรสมาชิกครั้งที่14ครั้งที่4ครับขออภัยครั้งที่4ประจำวันเสาร์ที่16ธันวาคมเป็น อีกหนึ่งคู่ครับในรอบรองชนะเลิศระหว่างการท่าเรือ แห่งประเทศไทยครับ ก็นำโดยทางด้านคุณนิคมนะฮะการท่าเรือ เจอกับนัก Snooker แชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า PEA นำโดยทางด้านคุณสุทธิศักดิ์ครับเดี่ยวมือหนึ่งครับของทั้งสอง สโมสรเลยนะ คุณนิคมก็เป็นเดี่ยวมือหนึ่งของการท่าเรือครับนี่ฮะ ออกคิว ยังไม่มีใครทำแต้มได้นะครับในเฟรมนี้ ก็เดี่ยวมือหนึ่งของทั้งสองคนมาเจอกันเอง นี่สุทธิศักดิ์ครับ สูงยาวเข่าดีแล้วก็เป็นนักกีฬาที่แม่นยำ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับลูกนี้เอายังไง ตู้ไหม มุมซ้าย หรือว่าจะปาดหน้าหนี ระมัดระวังด้วยครับทางขาวดีครับไม่ไปแคนนอนโดนแดง3เม็ด ยังเหนียวแน่นทั้งคู่นะฮะทั้งสองคน ส่วนเดี่ยวมือหนึ่งก่อนหน้านี้ในรอบรองชนะเลิศเช่นเดียวกันครับ ทางด้านของลูลูแม็กบีเอาชนะชวนาไปได้1-0 เฟรม ส่วนมือ2มือ3มือ4มือ5แข่งขันด้านล่างนะ เดี๋ยวเรารอผลสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะได้รู้แล้วครับว่า สโมสรไหนจะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ เป็นการแข่งขันปีที่4ติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน Snooker 6 แดงชิงแชมป์สโมสรสมาชิก หรือว่า BSAT โอ้โหลูกนี้ แดงลื้อมาเลยครับแต่ยังดีนะครับขาวิ่งยังไง เอาละครับวิ่งตรงนี้โดนเคาะครับโดนนิคมนะ คุณนิคมนี่ก็เป็นนัก Snooker มือเก่าของการท่าเรือไทยนะการท่าเรือแห่งประเทศไทย เกมเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคนที่เหนือกว่าแม่นกว่าอาจจะพ่ายแพ้ก็ได้ โลฟาชิงเข้าสามเหลี่ยมหมุนออกมาครับแม่น้ำหนักดีด้วยมีน้ำเงินรองรับ โดนหนาครับสู้น้ำเงินไม่ลงโดนหนาเอาละมาตั้งให้สุทธิศักดิ์4ทีมสุดท้ายที่มาถึงรอบนี้ก็จะเป็นทางด้านของการท่าเรือแห่งประเทศไทยเจอกับทางด้านการไฟฟ้านะฮะมนุษย์ไฟฟ้า และอีกหนึ่งคู่ก็เป็นแม็กบีนะฮะสโมสรสมาชิกจากแม็กบีเจอกับสวนกุหลาบ ศิษย์เก่าสวนกุหลาบ แม่ดูขาวยังไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ครับมา ติดกับน้ำตาล กรรมการชี้คือน้ำตาลติดนะฮะ น้ำตาลห้ามขยับ ถ้าขยับคือฟาวล์ เอาลูกไหน แข่งกันนะ ขาวยังไม่เป็นใจสักเท่าไหร่ รายการนี้ก็ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 100,000 บาทนะ แชมป์ได้ 50,000 รองแชมป์ 30,000 ที่ 3 10,000 แล้วก็อันดับ 4 ได้ 5,000 บาท ปาดหน้าลูกนี้ขาวไซยึด ใส่เกมเหนียวแน่นอยู่แล้วครับคุณนิคม เราแข่งขันกันมาตั้งแต่ช่วงเช้านะของวันนี้ตั้งแต่ 8:30 น.ครับจนมาถึงเย็นเลยนะ มีทั้งหมด 12 สโมสรด้วยกันนะครับมาร่วมการแข่งขันมาพบปะสังสรรค์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนโดยใช้กีฬา Snooker เป็นสื่อกลาง ก่อนทุกคนจะแยกย้ายกันช่วงปีใหม่นี้นะก็ดูซิว่าใครจะได้เงินโบนัส สำหรับแชมป์ 50,000 บาทนะเอากลับบ้าน ลูกนี้กันทางขาววิ่งยังไงวิ่งยังไงขาวดีเกินไปฮะ ทางมาเปลี่ยนเลยครับฟาวเสีย 4ต้องขอบพระคุณนะโดยเฉพาะสมาคมกีฬา Billiards แห่งประเทศไทยนายกสุนทรจารุมนนะครับที่ จัดการแข่งขันเพื่อสร้างสรรค์ให้กับสโมสรสมาชิก ทุกท่านเลยนะครับทุกคน ได้มาแข่งขันกีฬาที่ตัวเองรัก กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะ การกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะลูก Snooker อารามิสนะ ภัตตาคารโฮคิกเช่นนะพาคิวซูเปอร์ไฟนะ และอีกหลากหลายครับที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้เป็นอย่างดีนะ เรื่องกันไว้ใจผมนะคุณนิคมบอกไม่ต้องห่วงครับเหนียวแน่นดึบแน่นอนนะคนนี้ ทางขาวดีมากนะน่าจะเป็นนักกีฬา Billiard ด้วยหรือเปล่า อยู่ยังไงโอ้โห ดูเลยฮะมาเข้าอย่างนี้ น่าจะเห็นก็เห็นบางๆ ไม่เห็นก็แทงชิ่งไหมฮะแก้ชิ่งทางด้านขวา ด้านขวาไม่เห็นก็ต้องด้านล่างนะ แก้ชิ่งล่างสามเหลี่ยมหมุนออกมา น้ำหนักต้องดีด้วยครับโดนแดง แก้ด้านล่างนะฮะเพราะว่าทางด้านขวามือก็มีเหลืองกับชมพูมาขวางทาง ยางแตกไหมเบาไปหรือเปล่า โอ้โดนเหรอครับ ต้นลาซานนี่พยักหน้าเลยนะฮะคุณต้นลาซานกรรมการผู้ตัดสิน วางสนุกอีกครั้งฮะสุทธิศักดิ์ ปั่นไซส์นะแทงเข้าจมูกปั่นไซส์น้ำหนัก ยอดเยี่ยมโอ้แต่ว่าโดนเคาะได้นะ โดนเคาะได้ครับหลุมมุม โดนเคาะหักคอแบบนี้ครับมา มีดำให้ต่อเบรก โอ้โหแทงดำลูกนี้ไม่ลงฮะ หัวโต๊ะท้ายโต๊ะเอาละเป็นโอกาสของนิคมบ้าง ทำหลุมกลางดีหรือว่าเอาหลุมมุม หลุมกลางก็ใกล้หน่อย มาดูครับว่าตบดำลงไปแล้ว ดำมาตั้งที่จุดเดี๋ยวมันจะสนุกตัวเองหรือเปล่าอ้าว โอ้ละเอียดจริงๆครับนิคม มือหนึ่งการท่าเรือไทยนะ ไม่เอาครับปฏิเสธช็อตครับส่งขาวลงไป เข้าไม้หลังเขียว เห็นนิดนึง เอาแล้วครับแดงมาแคนนอนแดงแล้วมาจ่อ ลูกนี้ก็ถือว่ายังไม่ง่ายสักทีเดียวนะฮะเพราะว่ามันใกล้ชิ่ง และโต๊ะ สตาร์ด้วยครับมูลค่าครึ่งล้านนะฮะตัวนี้ โอ้เหลี่ยมไม่เห็นครับเหลี่ยมไม่พอแทงเข้าชิ่งดีกว่าเอาแล้วครับ หลุมกลาง เน้นลงไว้ก่อนนะนิคม สองสโมสรนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์นะปีหน้าก็จะเจอกันอีกในการแข่งขัน Snooker กีฬารัฐวิสาหกิจนะ ก็มีจัดเป็นประจำทุกปีครับมีทั้ง Snooker ฟุตบอลนะหลากหลายชนิดกีฬาครับ เพื่อต้องการให้ คนที่ชื่นชอบกีฬาที่ตัวเอง มีความสามารถมีความถนัดครับได้แข่งขันให้กับหน่วยงานและองค์กร ดำลูกนี้เคาะเลยไหม แต้มใหญ่นะฮะ7แต้ม ยังหนาไป แต่ไม่สุดท้ายก็ต้องระมัดระวังครับกันให้ดีนะ เรื่องเหนียวแน่นไว้ใจนิคมฮะไม่ต้องห่วง เอาละฮะกันไม่ดีครับสุทธิศักดิ์มาจ้าเอ๋กลางอากาศเอาละฮะตั้งให้นิคมง่ายๆลูกนี้ต้องกินดำเอาดำมาตั้งจุดแล้วก็ขาวไปต่อเหลือง ถ้าใจดีนะอยู่ที่น้ำหนักขาวแล้ว เอาแค่ลงเน้นแค่ลง8แต้ม สู้เลยไหม แทงสกูเบา ขาว ฟาดชิ่งมากินเขียว นั่นแหละฮะ แม่ถ้ารอดน้ำตามาได้สวยกว่านี้ นำอยู่ฮะเวลานี้ นำ15แต้มบนโต๊ะมี25ต้องการถึงน้ำตาลแต้มขาด ไปกันพลาดทีเดียวครับแดงเม็ดสุดท้ายโดน แต้มไป โด่งเลยนะ จากช่วงแรกตามหลังไม่เยอะตอนนี้ตามหลัง15แต้ม แทงซึมๆเข้ามา ส่วนเดี่ยวมือสองนะฮะทั้งสองคนในไม่ว่าจะเป็นการท่าเรือแล้วก็การไฟฟ้าก็ลงแข่งขันอยู่นะครับรวมไปถึงเดี่ยวมือสามด้วย นะ แข่งขันพร้อมๆกันเลยนะ เอาละครับ อีกกักตั้งให้กับสุทธิศักดิ์บ้าง มาหาน้ำตาล อย่างดีครับน้ำเงินติดชิ่ง ชมพูก็ยังยากอยู่หน่อย เหลือตามหลัง8แต้ม แทงขาน้ำเงินนะครับขาวไซยึดเพื่อมาอยู่หลังดำแต่ว่า ยังไง เอาละครับตรงมากนะฮะ ตรงมาก น้ำเงินลงก็เป็นต่อ 2-1 ยังไงก็เป็นต่อ 2-1 อยู่แล้วครับนิคม แต่ตรงลูกนี้ก็ระวังนะฮะ หน้าว่างหลังแซง เนี่ยครับกลัวหน้าว่างหลังแซงครับ เอาละครับไม่ลงแล้วมาจ่อด้วยเอาละมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง สุทธิศักดิ์ PEA อยู่ที่ขาวครับมากินชมพูหลุมกลางเนี่ยเหนื่อย แต่ต้องน้ำหนักพอดีนะฮะ ทำได้ไหมทำได้ครับอยู่ที่ขาวแล้วฮะ มากินหลุมกลาง ลักษณะไหน หรือถ้าแรงอย่างนี้เอาแล้วครับเบิ้ลได้นะฮะ เบิ้ลแล้วน็อกเลยนะฮะเบิ้ลแล้วกินดำต่อ เป็นรอง 2-1 ครับสุทธิศักดิ์ ยึดไปหน่อยครับแม่ดูข่าวครับลงไปก็ ดำลูกนี้ก็ยังไม่แน่ ขอบคุณฮะ100 กว่าท่านแล้วนะฮะ รอบรองชนะเลิศ การแข่งขัน Snooker 6 แดงชิงแชมป์สโมสรสมาชิก เดี๋ยวจบจากคู่นี้ก็ อีกไม่กี่อึดใจก็จะเห็นแล้วครับว่ารอบชิงชนะเลิศจะเป็นสโมสรสมาชิก จากที่ไหนบ้างนะฮะตอนนี้เหลือ4ทีมเท่านั้น การไฟฟ้าการท่าเรือนะฮะพบกันเองแม็กบีกับสวนกุหลาบเจอกันเองนะ เป็นต่อ 2-1 ครับ นิคม น้ำหนักขาว น้ำหนักขาวให้เสียวไส้นะฮะ จะโฉบไหม สุทธิศักดิ์จะโฉบหรือว่าจะกัน โอ้โดนเหลี่ยมลูกนี้น้ำหนัก ถือว่าใช้ได้ครับ เก็บสีนะฮะเวลานี้เอาสีไปเก็บ สวัสดีครับคุณธีรโชติใบสมุทรพุทธาเป็นอย่างไรบ้างครับคุณจอมอาคาโซ่ครับสภาพร่างกายดีขึ้นหรือยังนะฮะคุณ ธีรโชติ อย่าไปโดนเหลี่ยมลงนะฮะแม่โดนเหลี่ยมลงนี่ชิงดำกันเลย โอ้สลับดอกอย่างนี้อันตรายนะฮะอันตรายครับนิคมต้องการชมพูเม็ดเดียวจะได้เฟรมนี้ เช็ดลูกนี้ก็ต้องไซส์นะฮะเผื่อหน่อย ระมัดระวังถ้าเช็ดธรรมดานี่ขาวจะเปลี่ยนหลุมกลาง เอาละครับเรียบร้อยครับโอ้โหทางด้านนิคมครับมือหนึ่งของการท่าเรือแห่งประเทศไทยเอาชนะทางด้านของสุทธิศักดิ์ครับมือหนึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ชนิดสนุกสนานตื่นเต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ครับในคู่ต่อไปว่าเป็นใครพบกับใครสวัสดีครับ กลับมาชมกันต่อนะครับ